Modify ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับแปะวันนี้เรามาที่หาดใหญ่
หาดใหญ่ครับผม
ครับผม แล้วก็ เอ่อเรามาเพื่อสวิตลูกค้ารายหนึ่ง
ใช่ครับผม
นะครับที่ประสบ
น้ำท่วม
อุทกภัยน้ำท่วมหาดใหญ่นะครับ
ใช่ครับผม
จริงๆแล้วเป็นเครื่องตัวนี้
ใช่ครับพี่ก็อย่างที่บอกอย่างที่เรารู้ข่าวกันก็คือว่าที่หาดใหญ่นะ
อ่ะ ครับ
น้ำท่วมสูงนะครับพี่สูงเกินกว่าสองเมตรขึ้นไปนะครับซึ่งก็จะทำให้เจอผลกระทบเรื่องเครื่องอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องใช้ที่ต้องแช่น้ำนะครับหรือว่าโดนน้ำท่วมนั่นเองนะครับ
ครับ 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 ก็เป็นเครื่อง ดี เอฟ ที สองหัวตัว ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด หรือว่า
ใช่ครับพี่
เอ็กซ์ พีหกร้อย นะครับ
ใช่ครับ
ตอนที่ก่อนที่เราจะมาช่างหรือว่าผู้จัดการที่ภูเก็ต
ใช่ครับ
คุณบอยได้มาแล้ว
อ่า ลองมาแล้วก็คือน้ำท่วมเนี่ยเขาก็ได้ลองทำการรื้อนะครับรื้อทำความสะอาดนะครับในตัวอะไหล่ต่างๆตัวเมมบอร์ดนะครับ
ลองมาแล้ว ครับ อืม ครับ
อ่าลองเปิดเครื่องดู ก็พบว่าตัวเครื่องทำงานได้แต่ว่าตัวเมมบอร์ดที่มีปัญหา
ครับ
นะครับอ่า
ก็เปลี่ยนทุกอย่าง
ใช่ครับ
ต้องเปลี่ยนเมนบอร์ดด้วย
ใช่
นะครับ เปลี่ยนหัวพิมพ์ด้วย ก็รวมทั้งเครื่องอบกาว
ฮะ
นะไม่ใช่ท่วมแค่เครื่องพิมพ์นะครับท่วมเครื่องอบกาวด้วย
ใช่เนี่ย ตัวกาวจะโดนน้ำท่วมทั้งหมดนะครับจะสังเกตเห็นสนิมนะครับร่องรอยของน้ำนะครับแล้วก็ดินแดง
ครับ ครับ
นะครับที่ท่วมมิดตัวเครื่องนะครับพี่
คลาม
ช่างเราหรือว่าบอยเนี่ย ก็ได้ลองมาดูลองทำแล้วนะครับเบื้องต้นก็พบความเสียหายสูงนะครับซึ่งถ้าเกิดทำการเปลี่ยนเนี่ยจะไม่คุ้ม
ครับ ครับ
นะครับจะไม่คุ้มก็เราก็เลยนำเสนอนะครับกับตัวลูกค้าคือชื่อร้าน Idea Sport นะครับผม
ไอเดียสปอร์ต
ซึ่งก่อนที่จะมีประสบปัญหาเนี่ยพี่ก็งานน้องค่อนข้างที่จะเริ่มมี ตัวจำนวนขึ้นแล้วนะครับผมก็เลยถือโอกาสพอดีเลยในวันนี้ที่
ครับ
เครื่องมีปัญหาแล้วเราดูแล้ว เราช่วยผู้ประสบภัยนะครับลูกค้าเราเองนะครับก็โดยการรับ
ครับ รับ turn
รับเทิร์นเครื่อง
ครับคือเรารับ turn เครื่องชุดนี้
ครับ
แล้วก็ไป turn ราคาเครื่องที่เราให้โปรโมชั่น
ใช่ครับพี่
แล้วก็แถมด้วยการมีส่วนลดช่วยเหลืออีก หนึ่งหมื่น บาท
ใช่ครับ
นะครับ
ก็ตัวเครื่องเรารับมาเนาะ
สองหมื่น บาท
สองหมื่นบาทแล้วนะครับผม
ครับสภาพนี้คือไม่มีอะไรใช้ได้
มันทำอะไรไม่ได้ละทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ช่วยนะครับโปรโมชั่นผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้
ครับ ครับ
ลดอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมซึ่งเราจะมีส่วนลดให้ผู้ประสบภัยเนี่ยสามหมื่นบาทเลยนะครับผม
ใช่ครับหนึ่งหมื่นบาท ครับ ครับผม
ตัวนี้
ครับก็ถือเป็นการอัปเกรด
ใช่ครับผม
นะครับเปลี่ยนจากตัว เอ็กซ์ สิบเอ็ด
ครับผม
ไปเป็น ไอ สามสอง ในตัวเลยนะครับ
ใช่ลูกค้าก็ได้ทำการอัปเดตนะครับเครื่องเพราะว่าอย่างที่บอกคือลองคุยกันแล้ว
ครับ
ซึ่งน้องประสบปัญหาแต่ก็ต้องแก้ไขกันไปนะพี่ก็
ครับ
ดูซื้อเครื่องใหม่เป็น ไอ สามพันสอง นะครับอ่า
ใช่ครับครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเพราะว่าร้านอยู่ด้านหลังเราเอง
ใช่ครับผมอ่าลองดูด้านหลังนะครับผมอ่า
ครับผมไป ครับ ก็หน้าร้านที่หาดใหญ่นะครับ จะยังเป็นแบบนี้นะป้านะ
ครับผม อ่าฮะ
ลูกค้าเราที่ไอเดียสปอร์ตก่อนที่น้ำท่วมเขาจะมีอยู่ที่สี่คูหา
ครับผม ใช่ครับจะมีสี่ห้องเลย
ลักษณะการขายผ้าเป็นแบบนี้ก็คือติดถนน
ใช่ครับพี่
นะครับ แล้วก็มีผ้ามาตั้งที่ราวโชว์อะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับใช่
มีทั้งเป็นผ้าที่เป็นเสื้อสำเร็จ
ครับ
กับรับสกรีน
และสกรีนด้วยนะครับอ่าก็จะดูสังเกตว่าเสื้อที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นแนวอ่ากีฬานะครับสปอร์ตนั่นเองอ่าเป็นเสื้อกีฬานะครับก็สามารถที่จะอ่าสั่งผลิต
ครับผม ครับเป็นเสื้อกีฬา เสื้อกีฬา ครับ
นะครับสั่งผลิตทั้งอ่าเสื้อสโมสรต่างๆนะครับเสื้อแบรนด์ต่างๆนะครับก็สามารถจะผลิตได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยู่ที่ภูเก็ตนะครับสนใจเสื้อนะครับสามารถที่จะเข้าดูของร้านก็ได้
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับผมไอเดียสปอร์ตนะครับผมก็อย่างที่บอกจะมีเสื้อ
ครับ
ทั้งหลายแบรนด์นะเป็นเสื้อกีฬา
เรามาดูด้านในนะครับ
อ่าด้านใน
ดูร่องรอยที่น้ำท่วมนิดนึง
ครับผม
ก็ จากห้องที่เรายืนนะครับ น้ำจะท่วมถึงฝ้า
เลยฝ้าขึ้นไป
ถึงฝ้าแล้วก็เข้าไปข้างใน
ใช่ครับ
ครับ
เนี่ยตัวเสื้อ
สังเกต เสื้อจะมีรอยคราบ คราบโคลน นะครับข้างบน
ใช่ครับพี่ อ่าอันนี้ก็เป็นร่องรอยของน้ำท่วมที่บอกว่าน้ำท่วมสูงนะครับเกินกว่าสองเมตรขึ้นไป
เก็บไม่ทันนะครับนี้คือยกขึ้นก็ไม่ทัน
ก็ไม่ทัน
ไม่ทันเครื่อง เครื่องจักรหลายตัวนะครับ ที่ยกขึ้นไม่ทันนะครับก็ยอมเปียกน้ำ
ใช่ก็ ที่ภาคใต้นะครับก็ถ้าเกิดลูกค้าไหนที่ประสบภัยหรือว่าอะไรก็สามารถที่จะ
ครับ
แจ้งหรือสอบถามทาง Modify เราได้เนาะ
ครับ
เราก็จะเข้าตรวจเช็คเครื่องให้นะครับแล้วก็ดูแลให้ก่อนเบื้องต้นว่าเช็คความเสียหายนะครับของตัวเครื่องว่าสามารถที่จะดำเนินการต่อได้ไหมหรือว่าจะต้องเปลี่ยนเสียตรงไหน
ครับ ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเข้าดูเครื่องด้านในพี่
โอเค
อ่านี่ครับอันนี้ก็จะเป็นที่ผลิตนะครับอ่าก็จะมีรีด อ่านะครับแพ็คนะครับก็สินค้าของที่ร้านนะครับสามารถสั่งแล้วก็ รับออเดอร์ได้เลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเข้ามาทางด้านในนะครับก็จะเห็น น้องนั่งทำอยู่อันนี้ก็คือเป็น เถ้าแก่น้อย
เถ้าแก่น้อยนะครับ
นะครับอ่าเถ้าแก่น้อยอ่าเดี๋ยวเราลองดูที่ตัวเครื่องก่อนนะครับตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นตัว ดี เอฟ ที ไอ สามพันสอง นะครับสองหัวพิมพ์
ใช่ครับใช่ครับสามสองหัวพิมพ์
นะครับพี่ อ่า
ก็ตัวเครื่องเป็น body รุ่นใหม่ เป็นสีดำนะครับ
ครับผม
แต่ว่าตัวอบกาวยังเป็นรุ่นเก่า แต่ว่าเป็นระบบสายพานแล้ว
ครับ ระบบสายพานแล้วครับอ่า
ครับผม ที่ว่าเป็นรุ่นใหม่ ถ้าเรามาดูใกล้ๆนะครับ จะสังเกตว่า
ครับผม
body ของเครื่อง
อ่าครับผมพี่
ไอสามสอง หกสิบเซน
อืม
จริงๆ ถ้าสเปคแค่สองพิมพ์นะครับ จะไม่ใหญ่เท่านี้
ใช่
โครงสร้างจะดูเล็ก บางกว่านี้พูดกันแบบนั้นดีกว่า
ครับผมอ่าอ่า
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญในขณะที่เราดูที่ฐาน clamping จะเห็นว่าเขาจะมีเพจสองอันนะครับ เขาปิดเพจไว้ เขาปิดเพจไว้ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ออเดอร์มาเป็นสองแต่โรงงานผลิตโครงแบบนี้สำหรับสองและสี่เลย
ครับ ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นโครงสร้างความหนาของตัวเหล็ก เฟรมการทำงานทุกอย่างจะเป็นแบบสี่หัวพิมพ์
ครับ ใช่ครับก็อย่างที่บอกเขาจะ
ครับผม
ทำในเครื่องที่มีขนาดไซส์ใหญ่ก่อนนะครับผมแล้วส่วน เครื่องที่ใส่สองหัวพิมพ์
อืม
ทางโรงงานเขาจะใส่สองหัวพิมพ์มาแล้วก็ใส่เมนบอร์ดสองหัวพิมพ์มาแต่ตัวนี้จะดีมากเลยตรงที่ว่าถ้าลูกค้าเกิด
ครับ
อัปเกรดขึ้นอยากจะได้เป็นสี่หัวพิมพ์ได้ไหมสามารถทำได้เลยนะพี่สามารถทำได้เลยตัวนี้
ใช่ครับ ครับก็โรงงานประเทศจีนมีหลักง่ายๆคืออันไหนที่ผลิตได้มากๆต้นทุนจะต่ำลง
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้น body นี้ขายได้ทั้งสี่และสองตัวนี้ถ้าผลิตมาก
ใช่ ใช่ครับ
ต้นทุนก็ต่ำลงแค่นั้นเองครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ไม่ได้มีแค่ตัว body ที่เป็นมาตรฐานของสี่หัวนะครับ
อืม
ตัวอุปกรณ์อย่างอื่นอย่างเช่นตัวปล่อยฟิล์ม
ครับ ใช่
ก็ให้แบบตัวสี่หัวมาด้วยนะครับรุ่นใหม่
ใช่ครับผมก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นตัวปล่อยฟิล์มนะครับผมอ่าเซ็นเซอร์ที่ปล่อยฟิล์มจะมีชุดแท้งหมึกขาวที่เป็นตัวเขย่า
ใช่ครับ อืม ตัวเขย่า
นะครับตัวเขย่า ตัวนี้จะเป็นตัวปล่อยฟิล์มนะครับตัวปล่อยฟิล์มที่อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเราใช้ตัวฟิล์มที่มีขนาดใหญ่เนี่ยหรือว่า
ยาวสองร้อยเมตร
ฟิล์มใช่ครับเนี่ยเขาจะทำการปล่อยเอง
ครับ
นะครับเขาจะปล่อยอัตโนมัติก็คือตัวฟิล์มจะไม่มีการถูกดึงหรือรั้งจากตัวเครื่องขึ้นไป
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าตัว เขาเรียกสปริงโหลดเนี่ยเวลาถูกเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะทำการหมุนปล่อยมอเตอร์นะครับทำให้ ฟิล์มนั้นน่ะเลื่อนอย่างสม่ำเสมอไม่ต้องใช้แรงดึงจากตัวเครื่องนะครับผมอ่าเนี่ยแทงก็จะมีการเขย่านะครับโยกแกว่งทำให้หมึกขาวนั้นไม่ตกตะกอนนะครับ
ใช่ครับ ใช่คือสเปคของตัวปล่อยฟิล์มที่เคยทำรีวิวเริ่มต้นที่ตัวห้าหัว
ใช่ครับพี่
แล้วก็มาสี่หัวนะครับแต่ตัวนี้คือสองหัว
สองหัวครับผม
เพราะฉะนั้นได้เหมือนเอ็กต้าเลยก็คือ
ถูกต้อง
ซื้อสองหัวแต่ได้สเปคสี่หัวไปเลย
สเปคสี่หัวก็ของโครงเครื่องนี่เป็นสี่หัวอย่างที่บอกคือถ้าเกิดลูกค้าเกิดอยากอัปเกรดขึ้นใหม่ตัวนี้ก็แค่เปลี่ยนเมนบอร์ดแล้วก็เพิ่มหัวพิมพ์
ครับ ใช่ เปลี่ยนเมนบอร์ด เปลี่ยนเพจสาย clamping ไปจบเลย
ใช่ครับถูกต้อง
ก็ได้เป็นสี่หัวพิมพ์ไปแล้ว
สี่หัวพิมพ์เลย
ใช่
อืมตัวนี้ที่ที่อย่างที่บอกคือเราก็พยายามดูตัวเครื่องซึ่งตัวเครื่องในล็อตตัวนี้ที่มาก็ ถือว่าลูกค้าได้ประโยชน์นะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดอ่า
ใช่ครับ ครับ โอเคก็นี่คือโครงสร้างของตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นตัวสองหัว ไอ สามสอง
ใช่ครับพี่อ่าซึ่งในตัวระบบของเขาเนี่ยอย่างที่บอกนะเขาก็จะมีตัวปุ่มฟังก์ชันการสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับก็คือโดยกดที่ตัวเครื่องได้เลย
นะครับผม อืม เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาให้
นะครับ อ่าซึ่งจะเป็นตัวเสริมเวลาเราหยุดใช้งานนานๆแล้วหัวพิมพ์เกิดออกไปครบ
ครับ
นะครับตัวนี้เขาก็จะกด โหลดนะครับที่ตัวปุ่มได้เลยนะครับซึ่งจะไว้ช่วยเสริมนะครับจะมีปุ่มตัวฟังก์ชันตัวฮีเตอร์ตัวลมดูดนะครับอยู่ฝั่งขวา
ครับ
นะครับ
ตัว Power Clean ที่ป้าบอกเมื่อสักครู่นะครับเราแค่เสียบปลั๊กเฉยๆ
ครับพี่ ครับ
ไม่ต้องเข้าไปตัวเมนูด้านบน
ไม่ต้อง
หรือเข้าโปรแกรมที่เครื่องพิมพ์แค่เสียบไฟเข้าก็กด
ใช่ครับพี่
cleaning ได้เลย
cleaning ได้เลยครับผมก็จะกดได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบนะ
ใช่ครับ อ่าก็ อืม
ซึ่งดูเครื่องก็อย่างที่บอกคือก็เป็นสเปคของตัวสี่หัวพิมพ์
ใช่ครับ
นะครับ body ซึ่งก็เลยทำให้ตัวโครงเครื่องนั้นน่ะมีความแน่นใหญ่นะครับผมใช่
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ครับ
สังเกตเครื่องวิ่ง smooth เนาะไม่มีปัญหาเลย
โอเคก็ ครับ
โอเคก็เดี๋ยววันนี้เราจะ มาลองดูทางนี้นะครับทางนี้ก็จะ เป็น น้องเดียนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองดู อันนี้ก็เป็น น้องเดียนะครับเป็นเถ้าแก่น้อยนะครับผมที่ ดูแล ทางร้านนะครับผมแล้วก็การผลิตใช่จากป้าขึ้นมานะครับผมอ่าเดี๋ยวแนะนำตัวทั้งหน่อย
เป็นรุ่นที่สองจากป้า นะครับรุ่นที่สอง ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเดียเป็นรุ่นที่สองของร้านไอเดียครับ อันนี้
ก็อันนี้ที่เดียลองอ่าเจอปัญหามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไงบ้างทาง ตัวน้ำท่วม
น้ำท่วมก็คือเครื่องแรกจมครับจมแบบมิดบอร์ดขึ้นสนิม
ก็เดียมีที่นี่สี่สี่สี่คูหา
ถ้า ซ่อม ใช่ครับ
เป็นตึกติดถนนแล้วก็ทำธุรกิจผ้าอย่างเดียวเลย
ใช่
เดียทำมากี่ปีแล้วนะครับ
โอ้โห
รุ่นคุณพ่อก่อนคุณพ่อไหมรุ่นพ่อ
รุ่นพ่อ ใช่ครับ
สามยี่สิบปีถึงไหมฮะเกิน
เกินฮะ
เกินยี่สิบปีครับ
อืม ก็อันนี้ที่เจอแล้วก็ เดียได้ลองเรียกทางฝ่ายช่าง
ช่าง
อ่าฝ่ายช่าง
เราเนาะ
อ่า
ใช่
ทางพี่บอยเข้ามาดูเครื่องให้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ดูแล้วการซ่อมแล้วก็เปลี่ยนอะไรเนี่ยราคาจะสูง
อืม
นะครับก็เลยโอเคนำเสนอที่บอกเราทั้งช่วยตัวน้ำท่วม
ใช่
ครับ
แล้วก็รับเทิร์นเครื่องเก่าด้วยเพื่อเป็น
ใช่
ใช่
ช่วยนะครับช่วยเหลือกันกับลูกค้าเรา
ครับ
นะครับ ก็นี้ที่เครื่องลองดูแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเดีย
ก็ มัน ถามว่าเป็นไงบ้างมันมันดีกว่าเครื่องเก่าเพราะว่าหนึ่งตัวหัวพิมพ์มันใหม่กว่า
อ่าแน่นอน
หัวพิมพ์ใหม่กว่าบวกกับว่าฟังก์ชันมันเยอะกว่าตัวเก่า
อืม
ใช่
พอฟังก์ชันเยอะกว่าตัวเก่ามันจะทำให้การปริ้นงานของเรามันง่ายขึ้น
อืม
อืม
อย่างเครื่องอบเนี่ยมันถ้าตัวใหม่มันจะเป็นสายพาน
ครับ
พอสายพานเราจะได้ไม่ต้องแบบ เพื่อ
คอยต่อฟิล์ม
รอใช่รอต่อฟิล์มหรืออะไรเพราะมันมีระบบลม
อ่า ครับอะไรเงี้ย ดูด
สายพาน
สายพานแล้ว
อ่า
ไหลไปเลยมันก็จะได้แบบ เสมอกันในการแบบอบกาว
ครับ
อ่า smooth ไปนะ
ใช่มันจะ
ครับ
ในการไหลไป
smooth ใช่
ครับ
แล้วก็ตัวเขย่าหมึกเมื่อก่อนผมใช้ตะเกียบ
อ่ะ ในการคนถูกต้องในการคนในการคน
เขย่า ใช่ครับในการคนเพื่อไม่ให้มันเป็น
อันนี้รุ่นแรกรุ่นตะเกียบ
อ่า
ใช่รุ่น
อ่า
ใช่รุ่นเกียบ
ตะเกียบ
ตะเกียบกวนหมึก อ่า
แต่ตัวนี้ก็มีตัวเขย่าเนาะเป็นเป็นมอเตอร์ละ
ใช่ครับ จะมีตัวเขย่าหมึก
อ่า
เอออันนี้ก็ช่วยฟังก์ชันที่บอกคือ
ใช่
ทั้งตัวฟังก์ชันเครื่องสเปคเครื่องเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกการ ลงทุนเนี่ยก็หนึ่งผลตอบแทนนะครับ ที่แป๊ดลองดูแล้วกับน้องเดียที่ว่า เราแนะนำตัวนี้เพราะงานของเดียที่มีลูกค้าที่เข้ามานะครับช่วงนี้หนึ่งเราสามารถปริ้นงานได้ทัน
ครับ ครับ
สองมีความอึดทนของหัวพิมพ์นะครับ แล้วก็ในตัวสเปคเครื่องเนี่ยสามารถที่จะรองรับ support ในการใช้งานด้วยนะครับตัวนี้
ครับ ก็ถือว่าขอให้ผ่านวิกฤตนี้นะครับ
ครับอืม
ครับก็ได้ด้วยดีราบรื่นต่อจากนี้นะครับ
ใช่
แล้วก็มีอะไรที่ Modify Ink Support ได้ก็
อืม
ยิงกลางไปหาผู้จัดการหรือว่าหาแป้งหาผมได้เลย
อ่า
นะครับ
อ่าวันนี้
ก็ Modify Ink
ก็นี่เนาะก็วันนี้เราได้พาดูบรรยากาศนะครับผมแล้วก็การลงเครื่องนะครับ
ครับ อืม
ของอ่าร้านไอเดียสปอร์ตนะครับที่หาดใหญ่นะครับกับน้องเดียด้วยนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เนาะเราขอจบคลิปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปลุยภาคใต้ต่อ
ครับ อ่าเดี๋ยวไปยะลาต่อ
นะครับเดี๋ยวเราจะ อ่าเราก็จะอัปเดตให้นะครับว่าเราไปทำเครื่องที่ไหนบ้างระยะเอ้ยยะลา
ครับ ยะลา
นะครับ ก็จะไปต่อนะครับไปดูเครื่องต่อ
โอเคขอบคุณครับเดียขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับเดียครับ